ธรรมะสวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนสายชั้นป .3 นะครับ วันนี้เราก็จะเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องธงโภชนาการ โอ้หลายคนเขียนได้ดีนะครับ เราก็จะได้รู้ว่า ธงโภชนาการเนี่ยมันก็ได้กำหนดเกี่ยวกับอาหาร นะครับ อันไหนควรกินมาก อันไหนควรกินน้อยในแต่ละวันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนปฏิบัติตามนะครับ ก็เพื่อสุขภาพของตัวนักเรียนเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกันอีกแล้ว นะครับ แม้แต่ว่าเราไม่ได้เจอตัวแต่เราก็ขอให้เจอกันด้วยใจนะครับ ในการเรียนออนไลน์ วันนี้นะครับ เดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนไปดูคลิปนะครับ คลิปหนึ่งคลิปนี้มันเป็นอะไร เดี๋ยวไปชมเลยนะครับ
บีคายสตอรี่
ฟันของเรา ฟัน เป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย อยู่ภายในช่องปาก ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ก่อนที่จะส่งผ่านไปยังกระเพาะอาหาร ฟันยังช่วยเราในการออกเสียงคำต่างๆ ให้ชัดเจนและถูกต้อง และเป็นส่วนประกอบของบุคลิกภาพด้วยค่ะ มนุษย์มีฟันอยู่2ชุด ฟันชุดแรกคือฟันน้ำนม ฟันชุดที่2คือฟันแท้ ฟันชุดแรกคือฟันน้ำนม จะมีทั้งหมด 20 ซี่ ฟันซี่แรกจะขึ้นตั้งแต่อายุประมาณ 6 เดือน จะทยอยขึ้นครบเมื่ออายุประมาณ 2-3 ปี จนเมื่ออายุประมาณ 6-7 ปี ก็จะเริ่มทยอยหลุดออกไป และมีฟันแท้ขึ้นมาแทนที่ ฟันชุดที่2คือฟันแท้ จะมีทั้งหมด 32 ซี่ เริ่มขึ้นเมื่ออายุประมาณ 6-7 ปี แบ่งเป็นฟันซี่บน 16 ซี่ และฟันซี่ล่าง 16 ซี่ ซึ่งฟันแท้แต่ละซี่จะมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกัน และขึ้นในช่วงอายุที่แตกต่างกันด้วย ประเภทของฟัน ฟันตัดอยู่ด้านหน้า จะมีลักษณะแบนและบาง มีความคม ไว้ตัดหรือกัดอาหาร ฟันเขี้ยว อยู่ตรงมุมด้านหน้าของปาก จะมีลักษณะหนาแข็งแรง มีปลายยอดแหลมคม ช่วยในการฉีกและดึงแยกอาหารออกจากกัน ฟันกรามน้อย อยู่ถัดจากฟันเขี้ยว รูปร่างคล้ายกับฟันกราม แต่มีขนาดเล็กกว่า ใช้ในการบดและเคี้ยวอาหารร่วมกับฟันกราม ฟันกราม อยู่ด้านในสุดของปาก มียอดหรือปุ่มคม มีขนาดใหญ่กว่าฟันกรามน้อย ใช้ในการบดและเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ตำแหน่งของฟัน ตำแหน่งของฟันตัดนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าของปากนะคะ ข้างบน4ซี่ ข้างล่าง4ซี่ค่ะ ตำแหน่งของฟันเขี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงมุมด้านหน้าของปาก ฟันบนนะคะจะมี2ซี่ ส่วนฟันล่างก็จะมี2ซี่ค่ะ ตำแหน่งของฟันกรามน้อยนะคะ อยู่ถัดจากฟันเขี้ยว ฟันบนจะมี4ซี่ ฟันล่างก็จะมี4ซี่ค่ะ ตำแหน่งของฟันกราม อยู่ด้านในสุดของปาก ฟันบนจะมี6ซี่ ส่วนฟันล่างก็จะมี6ซี่ค่ะ แนวทางการดูแลรักษาสุขภาพฟันที่ดี ข้อ 1 แปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี อย่างน้อยวันละ2ครั้ง ตอนเช้าและก่อนนอน และเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆ3เดือน หรือเมื่อแปรงสีฟันเริ่มเสื่อมสภาพค่ะ ข้อ 2 ใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ ข้อ 3 รับประทานผักและผลไม้เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่แข็งแรง ข้อ 4 ใช้ไหมขัดฟันหลังการแปรงฟัน ข้อ 5 พบทันตแพทย์ตรวจสุขภาพฟันทุก 6 เดือน อย่าลืมดูแลสุขภาพปากและฟันของเราให้ดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีฟันที่แข็งแรงและอยู่กับเราไปได้นานๆค่ะ
ครับ นักเรียนได้ดูคลิปไปแล้ว นักเรียนก็จะเริ่มรู้แล้วว่า นักเรียนวันนี้เราเรียนเรื่อง ฟันลักษณะฟันนะครับ ทุกคนจะต้องดูแลตัวเองนะครับ หลายคนจะต้อง แปรงฟันนะครับ เช้า เย็นก่อนนอนนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องดูแลนะครับ ฟันมีหลายแบบหลายหน้าที่จากคลิปไปแล้ว วันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะครับ เพื่อสุขภาพของนักเรียนเองเกี่ยวกับฟัน จะต้องทำอย่างไรนะครับ ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพฟัน ไปยันแก่เฒ่าเลยนะครับ เพราะว่าฟันเรานี่เป็นอายุยืนนะครับ แต่ถ้าเราไม่รักษาไม่ดี นะครับ ก็จะผุก่อนกำหนด จะมีหลายๆคนที่นักเรียนเห็นนะครับ ฟันอาจจะผุพังไป เพราะว่าไม่ได้ดูแลรักษาตั้งแต่เด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษานะครับ ครับ ชีวิตคือต่อสู้นะครับ โควิดยังไม่จากไป แถมมีตัวใหม่เข้ามาอีก เราต้องดูแลรักษาต่อไป และก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ ในระบบออนไลน์นะครับครูหวังว่าการเรียนการสอน เพียงเล็กน้อยก็จะช่วยให้นักเรียนมีความรู้ติดตัวไปนะครับ วันนี้คุณครูขอจบ การเรียนการสอนออนไลน์ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ